วันนี้จะไปใช้เซ็ต ยู แอล นะครับแต่ว่าผมก็ทำลงคลิป TikTok กับ Facebook อยู่ครับ ผมจะทำลง YouTube นะถึงกลับมาบ้านครับเป็นไข่ผมครับตอนนี้ จะมาใช้เหยื่อหนอนยางครับของเจ้าของร้าน เจริญชัยครับอยู่ม่วงสามสิบนะครับเหยื่อตัวนี้ นะ โอ้ยโอ้ย นั่น ไม่แตกวะ <laughs> ไม่แตก ไม่นี่เขาเป็นคนที่หกเอาเพิ่ง
หกสิ
หกตัวได้หน่อยสองคนไปก่อนนานอะไรอีก
อ้วนหูเยอะมาก
อุ้ยกัด เรื่องหน่อยคนนั้นบ่ได้บ่วะ
ได้แล้วเหรอ บอก ตกน้ำปุ๊บกัดมาขอเซลฟี่ก่อน <laughs> อุ๊ย
อ่ารุดเลย มาสวัสดีครับสวัสดีนะตกปลาทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้จะไปใช้เซ็ต ยู แอล นะครับแต่ว่าผมก็ทำลงคลิป TikTok กับ Facebook อยู่ครับ ผมจะทำลง YouTube นะถึงกลับมาบ้านครับเป็นไข่ผมครับตอนนี้ จะมาใช้เหยื่อหนอนยางครับของเจ้าของร้าน เจริญชัยครับอยู่ม่วงสามสิบนะครับเหยื่อตัวนี้ action ตีน้ำดังมากครับแล้วก็น้ำหนักดี ลองดูครับกับคัน ยู แอล สามสิบหกครับ V แบท ลอก ซี เซีย แคท เอ็กซ์ ทู ครับ พี อี หนึ่ง ของแฟนผมกับชุดเลยชุดที่ไปตีชโด เฮโอเนียแอมพายครับ พี อี สามครับเวทสิบยี่ครับตีสบายครับไปลองดู action ดีครับ
ที่เด็ก
ใส่เบ็ดดีนะครับ V แบทนี่แหละ ปัดปากกับบ่ใครอยู่ แต่ก็จำเป็นต้องใส่เพราะว่ามัน ปากมันบ่ฉีก ไฟแช็กลืม ลืมแน่นอน ลืมแน่นอน ลืมอีกแล้วเดี๋ยวไปลองตีมานี่ก่อน อู้น้ำแห้ง ยังมีนาโดนดิ นะ หน่อยแห้ง ขายละ โอ้ยโอ้ย ซ้ำนี่พ่อป่าโอ้ ขอนอกข้างในหรือพ่อ นั่น ข่ายโอ้ ไม่โดนแท้ เนี่ยต้องตีสุดฟังแหละตีบ่ถึกฟังคือบ่เป็นตะกิด ก็ช่างสีเหยื่อเรามันดีซะอย่าง
น้องเขา
โอ้ ตีมยิ้มเลยมันสุดฟังก็ได้ หรือว่าสวบล่ะ สวบไม่ตื่นมั้งเนี่ย
ส่วน
โอ้ตะเหอะนี่ นี่โอ้โอ้เอ้า สภาพ ตัวอย่างใหญ่ ฮ่า มาตี
มันแนมบ่เห็นหอดเหยื่อเธอ
ตัวเลย สองตัว ตัวกัดที่แหลกเป็นตะกัดเหยื่ออะไรอยู่ ตัวตามมาเลยน้อยแห้ง มีของนาตุ่มด้วยนี่ ตัด ไม่โลน ปลาหน่อยไว้เนี่ย
โอ้ยมันหนักเนาะลืม
มันนักเดียว หนีตามอยู่ของนานี่ โอ้ขาย ตู้ นี่ออกมาเนี่ย เนี่ยสู้กันสิสองสองนิ้วสองนิ้ว อย่าว่าซะไปใหม่เดียว สภาพโอ้ หามือ ปลามึงโมอยู่นี่ถือเขาปลาแท้นะบอกเลย เนี่ยปลาก็ดิมักลงไปติด เฮ้ยอยู่ดีครับ โอ้ โอ้ หางขาจ่อยดึงถือหาง สภาพ ตะไฟกับเบลมา เรื่องต่อไหม ลองดู ซ้ายกับเนี้ยวครับพี่เนี่ยมันเนี้ยวแห้ง คุยกับคุยได้นี่ ไม่เหนียวอยู่ไม่เยี่ยมไม่เคยได้ยักเถื่อ ไม่เคยโดนกัด เรือมาตีเธอได้กับอะไร ไม้เนี่ย ส่วนหน่อยครับที่ที่ได้ เดี๋ยวเรียนนี้ยังไม่บ้าง แต่ต้องเคยโดน เดี๋ยวตีเหลี่ยมนี้ว่า หืม แบบเป็นบ่ โอ้ไม้แตกเยอะติ ไม้แตกสิครับแบบนี้ มาหมานไปหมานมันล่ะ มีเด็กหน่อยขี่ไปเมื่อกี้สองคน ทางที่ผมจะไป หืม เดี๋ยวปะ ไม่นี้การอยากอยู่แล้ว ไม้แตก ไม้แตกวะ <laughs> ไม้แตกโอ้ เอฟซีคนที่ต้องบริต้องจอยไม้แตก <laughs> ไม้แตกเลยวะ คนตรงไหนโพด ตัวตีเหลี่ยมก็ตีเหลี่ยมนี่ก่อน ไล่ๆไป ตีไปถ้าตีบ่ไปไปที่เอาเหลี่ยมหมุน ไม้แตก คนตีลายครับพวกเรา แต่ว่าฟ้ามันกันเนี่ย เอฟซีครับ เอฟซีคนไหน เขาจะตีลองหลงเดี๋ยว โอ้ลมแรงลงต้นไผ่ก็รู้ครับ ข่าย โอ้ครับแบบระแวงกันเลยครับเสมอ ตอนนี้ต้องมาหนีว่าทะเลวัดนี่มีแต่ข่าย ก็แต่ก็ข่ายจัดเลย เมื่อหนาข่ายกับข่าย ไม่เขาขอเป็นคนที่หก ไม่นี่เขาเป็นคนที่หกเอาเพิ่ง
หกติ
หกตัวได้หน่อยสองคนไปก่อนนานกันอีก
อ้วนงูเยอะมาก
อุ้ยกัด
ได้แล้วบ่
ได้หน่อยคนนั้นบ่ได้บ่วะ
บ่
บ่ได้เลยบ่
อืม
ขี้ขี้ลายแถวตีใหม่เดียวเลยนี่
เธอเขาอยากตีไปอยู่เขาเห็นงูเลื้อยหลายเลื้อยหลายเขาบ่กล้ากัดบ่หันอยู่บ่แยงปลาบัว อยู่บ่
อยู่
อ๋อ
ไม่เดียวครับ เขามาเป็นคนที่หกคนตกแบบหลาย นี่ เก็บอยู่บ่เดี๋ยวเนี่ยใส่มาได้
เก็บ
นี่ครับเต็มเลย
เก็บหมด
ไม้เดียวหลุดแล้ว ใส่ยังล่ะ
โอ้โห
เนี่ยใส่ไปแล้วมา ใส่ดีทำเลย ใหญ่แล้วล่ะจังเดียว มันคนละเลเวลกันเรียกว่าอะไร แนวใส่กับเดียวมา ปลาตัวเดียวนะมันเข้ากระทุ่ม ไป ถ้าได้อีกอ่ะ ตัวมันไงดอก มันเหมือนกับเบิ่งเพื่อนกิน เพื่อนกิน อย่าไปย่างไป ตีไปทางผลเหอย่างเขาไปตีฟังเหลี่ยม ชุดฟังทางผลละ เป็นตะไดอยู่ จุ ตัดบ่ อยู่บ่ ไปใส่ก่อนใจเย็นๆ เฮ้ย ตื่น อยู่บ่ ไม่ได้ปลาเว้ย อุ้ยตัวใหญ่ปะ ฉันปล่อยไปยังตัวนั้นปะ
สำคัญทำ
ซ้ำกัน
ตก
ไปได้หรอที่เรื่องไหน
ตกหันปุ๊บกัดปั๊บขอเซลฟี่ก่อน <laughs> อุ๊ย
อ่ารุดเหรอ ไม่ได้เสี่ยวหรอก
หรือว่าค่ะ
รุดเหรอ ไปลงไป
บ่กล้าจับ
ไป <laughs> ตีเดียว โอเคครับนานาพ่อครับคำละมัน ไม้นี่ผมเขา เป็นคนที่หกครับหาครับผม พวกมันนี้ได้หน่อยตีไปสี่คนครับตีไม้นี้แต่ผมเห็นไดครับแต่ว่าผมตีไม้เดียว เยี่ยวมันก็ต่างกันแหละครับ เนี่ยครับน้องยางกัดดี แต่ว่ากัดอย่างพวกคนตีอะไรครับเดี๋ยวนี้ ตอนนี้ก็ถือว่าสุดยอดแล้วครับผม ละคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับฝากกดไลค์กดติดตามด้วยครับที่ก็ไม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ